ทุเรียนไม่สบายอาการเป็นยังไง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอาการ ทุเรียนไม่สบายนะครับเขาจะแสดงอาการยังไงและเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ เรื่องของทุเรียนไม่สบายเนี่ยมันมีมาจากหลายสาเหตุมากนะครับแต่หลักๆสาเหตุหลักๆเลยก็คือเรื่องน้ำนั่นเองนะครับเรื่องน้ำเรื่องดินของเรานะครับดินเราแห้งไปดินเราเปียกไปนะครับดินเราแฉะไปนะสาเหตุหลักๆจะมาจาก เรื่องน้ำนะครับคือแล้วอาการมันเป็นยังไงนะครับ อาการทุเรียนเริ่มไม่สบายนะ อาการของทุเรียนเริ่มไม่สบายเนี่ยถ้าตอนเช้าอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็คือยังเช้าอยู่นะ 7:30 น.นะครับ เราเข้ามาสำรวจในแปลงนะแล้วเราจะเห็นความแตกต่างกันนะครับต้นทุเรียนที่ไม่สบายเนี่ยใบเขาจะ เฉาๆนะครับใบเขาจะทิ้งลงดินทิ้งดิ่งนั่นเองนะครับคือลักษณะ อย่างนี้ก็คือ เริ่มที่จะไม่สบายแล้วเหมือนกันนะถ้าลักษณะอย่างต้นนี้นะครับก็คือใบเขาไม่ได้ตั้งใบเขาไม่ได้แผ่ อย่าง ยกกลางดีนะครับ อย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นใบที่เป็นต้นทุเรียนที่เขาแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยใบเขาจะตั้งอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าใบเขาเริ่มชี้ลงดินอย่างนี้นะครับอันนี้คือแสดงว่าอาการของทุเรียนเริ่มที่จะไม่สบายนะถ้าใบแก่เขาชี้ลงดินอย่างนี้ให้ดูที่ใบแก่นะครับ แล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงเวลาประมาณสัก 11 โมงนะครับ 11 โมง ถ้าต้นทุเรียนเริ่มมีอาการ หลับนะครับหรือใบเขา ชี้ลงดินเนี่ยใบเขาตกอ่ะ อันนั้นคือแสดงว่าเขาก็เริ่มที่จะไม่สบายแล้วเหมือนกันนะครับเมื่อเราเห็นอาการของต้นทุเรียนเรามีลักษณะใบตกลักษณะเฉาๆเหมือน เขาไม่สดชื่นนะครับเขาไม่สดชื่นเนี่ยก็เราก็ต้องไป ดู สาเหตุนะครับดูสาเหตุว่าเขาเป็นอย่างนั้นมาจากสาเหตุอะไรนะอย่างต้นนี้นะครับผมบอกเลยนะที่ลักษณะเขาไม่สดชื่นนะก็คือว่า ตอนที่ผมทำระบบสปริงเกอร์นะครับผมก็ไม่ได้รดน้ำเขาเลยนะทิ้งอยู่ประมาณ3วันนะครับแล้วผมค่อยมารดน้ำเมื่อตอนที่ผมทำระบบสปริงเกอร์ไปเสร็จแล้วนะครับมันทำให้ดินแห้งนะดินแห้งนะครับเขาเริ่มมีอาการขาดน้ำนะครับ มันก็จะทำให้ต้นเขา ไม่สดชื่นเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมก็รดน้ำแล้วแต่ว่าเมื่อเราปล่อยให้เขาขาดน้ำเป็นเวลานานๆอย่างผมเนี่ย3วันเนี่ย พอผมมารดน้ำผมก็จะไม่ได้รดเยอะนะครับผมจะไม่ได้รดเยอะนะค่อยๆให้น้ำของเขาไปนะครับ ค่อยๆให้น้ำเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเรา ปล่อยให้เขาขาดน้ำเป็นเวลา นานๆแล้วเนี่ยแล้วเรา อัดน้ำเข้าไปเต็มที่เนี่ยมันก็จะไปทำให้ระบบรากเขากระทบได้นะ รากเขาอาจจะช็อกได้นะครับเขาก็อาจจะ ทิ้งใบเขียวได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราห่างน้ำนานๆอย่าง3วัน4วันเนี่ยเราก็ค่อยๆลดน้ำไปนะครับปกติแล้วในแปลงผมเนี่ยคือจะลดน้ำวันเว้นวันนะแต่พอดี ผมมาเดินระบบน้ำครับก็เลยไม่มีเวลาได้ลดน้ำนะ ทำระบบสปริงเกอร์นะครับก็เลยทิ้งห่างไป3วันนะก็เลยมีอาการบ้างนะครับมีอาการอยู่หลายๆต้นเหมือนกันนะครับแต่ต้นนี้จะเห็นอาการชัดที่สุดนะครับก็คือเขาไม่สดชื่นนะพูดง่ายๆนะครับยอดอะไรเขาก็ ไม่สดชื่นนะครับปลายยอดแล้วก็มีอาการเจอใบมันบิดๆนะครับใบบิดๆเบี้ยวๆนะครับเห็นไหม อันนี้คือเป็นใบเพเริ่มที่จะเข้าใบเก๋นะครับลักษณะอาการคือเขาบิดๆเบี้ยวๆนะครับก็ เป็นสาเหตุมาจากดินของผมมันแห้งนะแล้วเขาดึงอาหารดึงธาตุอาหารขึ้นมาได้ ไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดอาการใบบิดใบเบี้ยวบ้างนะครับอาจจะเป็นขาดพวกจุลธาตุนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อดินแห้งแล้วเนี่ย รากทุเรียนเขาก็ดึงจุลธาตุขึ้นมาได้ไม่ดี นั่นเองนะครับมันทำให้เกิดอาการบ้างนะแต่ดูลักษณะใบก็ยังเขียวดีปกตินะครับยังไม่ได้ขาด เยอะนั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทิ้งช่วงนานนะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สังเกตได้ว่าทุเรียนเราขาดน้ำนะครับก็คือให้มาดูที่ปลายยอดนะครับปลายยอดเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะเขาจะไม่กลมนะครับแล้วก็เขาจะมีร่อง ออกไปนะครับคือมันแห้งอ่ะยอดมันแห้งลงนะครับยอดมันแห้งลง ก็คือเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วเขาจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับเห็นร่องไหม อันนี้คือแสดงว่าอาการเขาขาดน้ำนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะก่อนหน้านี้ผม ทิ้งช่วงไม่ได้รดน้ำไปนะครับดินมันเลยแห้งนะครับมันก็เลยเจออาการขาดน้ำนะ นี่นะครับและอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ผมประสบการณ์ผมเจอเหมือนกันนะครับก็คือน้ำเกินนะครับน้ำ เยอะเกินดินมันเปียกเกินดินมันแฉะเกินนะครับเขาก็จะใบตกเหมือนกันนะ อาการเขาก็จะใบตกเหมือนกันเหมือนรากเขาแช่น้ำนานนะครับแต่ให้เราสังเกตที่ปลายยอดอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอาการที่ ดินแฉะเนี่ยปลายยอดเขาจะอวบๆนะครับเขาจะไม่แห้งอย่างนี้นะถ้าปลายยอดเขาแห้งอย่างนี้แสดงว่าขาดน้ำนะครับแต่ถ้า ดินมันแฉะเกินหรือน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ยปลายเขาจะอวบๆนะครับแต่ใบเขาจะตกๆนะ อันนี้คือแสดงว่าทุเรียนเขาเริ่มไม่สบายแล้วนะครับแต่ดูจากใบนะครับใบเขาก็ยังเขียวดีอยู่นะครับอาจจะมีบิดๆเบี้ยวๆบ้างเล็กน้อยนะครับก็คือ อาการขาดน้ำนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูต้นทุเรียนนะครับที่ สมบูรณ์นะไปดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับคือต้นนี้เนี่ย เป็นต้นที่ สมบูรณ์นะครับก็คือเขายังไม่ ต้นเขายังไม่ใหญ่มากนั่นเองนะครับแล้วก็ผมทิ้งช่วงรดน้ำไว้3วันก็จริงนะครับแต่ว่าการสะสมอาหารในใบเขายังเพียงพอเห็นไหมครับใบเขาก็จะตั้งชันอย่างนี้นะครับ ใบเขาก็จะตั้งอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ใบมันก็ดูลักษณะเป็นใบสดชื่นนะครับเห็นไหมใบเขาจะตั้งอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ยกเลยนะแล้วก็ถ้าไม่ขาดน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะไม่มีเส้นเลยเห็นไหมครับที่ ปลายยอดเนี่ยเขาจะไม่มีเส้นนะคือเขาจะไม่แห้งนั่นเองนะครับอันนี้คือ ทุเรียนที่สมบูรณ์นะไม่มีอาการป่วยนะครับหรือไม่สบายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือ 11 โมงนะครับโดยประมาณ 11 โมงนะให้ท่านเข้าไปสังเกตต้นทุเรียนของท่านนะครับถ้า ใบเขาตกช่วงเช้าแล้วก็ 11 โมงก็ยังตกอยู่เนี่ยก็ให้ไปตรวจความชื้นในดินนะครับอาจจะมาจากดินท่านแห้งเกินไปนะครับ หรือดินท่าน แฉะเกินไปนะ ก็เป็นอาการหลักๆนะครับ ที่ ต้นทุเรียนเขา จะแสดงให้เราทราบว่าเขาเริ่มไม่สบายแล้วนะถ้าเราไม่ปรับปรุงนะครับ อาการที่จะตามมาก็อาจจะเป็นอาการใบไหม้แดดนะครับใบไหม้แดดถ้าขาดน้ำนานๆนะครับ ใบสมดุลน้ำในใบมันน้อยนะครับเมื่อแดดแรงๆนะครับลมจัดๆนะครับก็จะเกิดอาการใบไหม้แดดได้นะแล้วก็ ถ้าน้ำมันแฉะนะครับถ้าดินมันแฉะนะครับต้นทุเรียนเขาก็จะดึงน้ำดึงพวกอาหารพวกจุลธาตุขึ้นมาได้ไม่ดีเหมือนกันนะครับมันก็จะบางครั้งก็จะเจออาการพวกปลายใบไหม้นะปลายใบไม่ไหม้นะครับปลายใบไหม้เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ หลักๆเลยคือให้ไปดูเรื่องน้ำในดินของเราก่อนนะดูเรื่องความชื้นนะครับ ให้ปรับให้มันเหมาะสมนะอย่างในแปลงผมเองนะครับผมบอกเลยนะว่า ในช่วงหน้าแล้ง กับช่วงหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยการลดน้ำเนี่ยจะต่างกันนะครับต่างกันชัดเจนนะเนื่องจากว่าลักษณะการปลูกนะครับแล้วก็ลักษณะดินในแปลงของผมนะการปลูกของผมเป็นแบบยกโคกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลดน้ำให้เขาไปเนี่ย ดินของผมเนี่ยจะระบายน้ำได้ดีนะครับก็คือน้ำเขาจะระบายออกได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องความชื้นนะครับ ตรงไอ้ต้นนี้ผม ยังไม่ได้คลุมฟางนะปกติผมก็จะคลุมฟางทุกต้นนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับเพราะดิน ในแปลงของผมที่เป็นดินร่วนปนทรายนี่ครับ ถ้าโดนแดดจัดโดนลมจัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งง่ายนะครับอย่างที่ผม ให้ชมไปต้นเมื่อกี้นะครับ คือทิ้งช่วงไว้3วันไม่ได้รดน้ำเนี่ยต้นทุเรียนเจออาการขาดน้ำเลยนะครับอันนั้นเป็นวิธีการสังเกตใบนะสังเกตใบนะครับคือ การปลูกทุเรียนนะครับมันต้องหมั่นเดินสำรวจ ต้นทุเรียนเราบ้างนะครับ มันสำรวจบ่อยๆนะเราก็จะ จับจุดได้นะครับ มันก็จะเป็นประสบการณ์นะครับให้เราสังเกตดูนะครับว่าอาการต้นทุเรียนที่มันเริ่มที่จะไม่สบายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ผลตามหลังนั่นมามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีแก้มันเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ